ไฟพะวงลงเศร้าสาวเจ้าว่าอีหยังเขาเจ้ามักบ่ค่ะท่านเฮามีบ่ค่ะจ้าปีนี้บ่ดกเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วมันจะดกดกเด้อปีที่แล้วมันจะมีไปเบิดปีนี้มันจะมีเป็นหย่อมๆมานะ เปิดเปิดปาดปาดปาดมาลาดปาดเปิด มาเลยเปิดปาดนะมาลาดปาดเปิดเปิดเปิดปาดปาด เปิดพี่น้อง ขอนะเด้อค่ะ ขอเอาไปกินนะเด้อค่ะมานะโอ้ยขอจบคลิปเลยโอ้ยงามงามงามพี่น้องงาม
เราสมัครแล้วผ่านแล้ว ผมว่า ผมเดา ให้ผมเดา
กะเพราดำพี่น้อง มันจะรอด อันนี้ผักมันแก้วกินใบด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้มันแก้วกินใบด้วยค่ะ อันข้างนั้นมันแก้วกินหัวด้วยค่ะ อันนั้นมันลุงเลยค่ะ มันจะรอดไหมเนี่ยพายุมาหลายครั้งหลายรอบแล้ว งามบ่พี่น้อง กะเพราดำกับมะเขือหำลิง แต่หญ้าก็เยอะอยู่นะ ดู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 เธอทำ กะเพราดำกะเพราดำกะเพราดำ กะเพราดำกะเพราขาวก็มี มึงรู้อ่อยข่อยนอนเอเดดอลาดอยู่เห็นพายุมาค่ะ โอ้ย เช่าที่แพงๆก็ยากอยู่เด้ค่ะ เออ เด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 นี่แหละพี่น้อง ผลงานหลังพายุมาแต่ฟ้างามพี่น้องงาม สอนแต่ฟ้าแล้วค่อยมือได้ก็ได้ สอนแต่ฟ้าแล้วจะเสียขยะไปถิ่มแล้วว่าท่านมันเดี๋ยวทายฟ้าทาย ฟ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าฟ้าสีแหล่ๆ ปะโถมางามแท้บ้านสีแหล่ๆคือข่อยบ่จะละ ข่อยบ้าบ่พ่อข่อยก็สิบ่ดังน้ำมูดอกค่ะ <laughs> สุกแล้วค่ะ วันนั้นมายังไม่สุกวันนี้สุกแล้วค่ะ นั่นถึงว่าบ่เอาเห็นรูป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 ไป
ไม่ก็มู
นี่แม่ยายนี่แม่นี่ไอ้แม่ นี่แม่ยาย
ย่ามสิเห็น
บ่ว่าแต่ยามเดี๋ยวสุนเขาถ่ายรูปเอา เนี่ยยาวหลายเถอะเนี่ย
งาน
เออเอาพ่อได้ไปถ่ายรูป เจ้าอย่าไปหาข้างนั้นเดี๋ยวเขาจะเห็นเขาถ่ายรูปกัน <laughs> ของหลวงเขาว่าให้เล่นเด้พี่น้อง ของหลวงเขาว่าให้กินที่เขาเฮ็ดเป็นอันประดับไปเสีย งามงามพี่น้องมีแต่ดอกงาม
เขาเห็นเขาจับด้วย จับก็จับด้วย
ให้มันจับเลยถ่ายรูปถ่ายรูป งามงามพี่น้องตกน้ำป้อมแปมซะละ ป๊าด มันบ่มายายมันดกมันบ่ดกมันเลยหน่วยใหญ่เนาะ สุกแล้ว สุกแล้วค่ะสุกแล้วทางนี้คนหลายคนเลยบ่กล้าเด็ด คือเด้อ คักไหมยาย งานี่มันเป็นหายไปเพิ่นนี่รีว่าสิบ่เด็ดอดบ่ได้จ้ะเออ งามค่ะงามแน่งามแท้งามว่านะ ดกคักดกแน่ดกแท้ดกว่า